จ้ะ เอาหุ้งไปต่ำตัว เออไปอยู่ตอนนี้ละจ้า อึบอืม กินดีๆลูก เออยายปิดประตูกัน ปิดประตูกันเอ้ย แม่บ้านกันเด้อ แม่บ้านแม่ซองกันเด้ออีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยไหน เอาของตัวเองไปไหนล่ะ เออเขียนเขียนเขียนยายพาเขียนให้นะ ยายพาเขียนหนังสือนะโอ้ยอ่านดีกว่า เอ๊ะหนังสือเมื่อวานนี่ใส่ก็ออกมาอยู่ เออนะ ผู้ อะอย่างนี้ ผู้พัวดอกซ่อนซ่อนดอก อย่างนี้
รถมาแล้วมีแต่
จ้า อย่างน้อนี่นะ สั่งให้น้องคืดน้ำให้น้อพะนะ อย่าเปิ้ลอย่าเปิ้ลอย่าเปิ้ล ยังยังไม่ได้ปิดข้างบน อย่าไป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  จ๋าจ๋า ไหนไหนอ่า Good morning ดิ Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้า เอาสวัสดีสิสวัสดีสวัสดีตอนเช้าก่อนสวัสดีแบบไทยๆสวัสดีเมื่อกี้นี่แบบฝรั่งนะไหนหนูทำสิไหนหนูทำสิ Good morning Good morning นี่ไงยายพาทำ Good morning เอาน้องเพชรทำก่อน Good morning โอ้ อ่ะ Good morning โอ้ อ่ะ Good morning งอง เมลอนจ๋า โอ้ยเมลอนกินใหญ่เลย โออีโอนารูมิรูนามิรูในรูปูทำไมมีงู จะกลับขอนแก่นแล้วนะคะพี่น้องไปหายายหนูกันเด้อบัดนี้ไปไปเราเดินไปหายายกันเถอะไป ไป เดินไปหายายกันดีกว่า เดินไปหายายกันดีกว่าหนูจะกลับบ้านแล้ว บ้านขอนแก่นวันที่ยี่สิบสามก็จะพายายไปมาหาหมออีกเหมือนเดิม พาคุณยายมาหาหมอเบาหวานนะคะ อึบ เอาอะไร อ๋อแต่บอกเพิ่น เอาไปใส่ถ่านเอาลูกไปถ่านหรือใยหรือถ่านหรือถ่านถ่านก้อนเล็กถ่านก้อนใหญ่ มันต้องเอาถ่านออกถึงจะรู้ว่า